เจ็ดหกศูนย์แปด ค่ะ งานหนังวัวพิมพ์ลายช้างค่ะ คุณพี่ cross body น้ำหนักเบา หน้ากว้างค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ค่ะ หน้ากว้าง สิบ สูง สิบ จริง สูง เจ็ดจุดห้า ค่ะ แล้วก็ความหนารวมค่ะ กัญญาวัดแบบรวมมาถึงลอนด้านหน้าเลยได้ สี่ นิ้วนะคะ สายสะพายเป็นงานสายคู่ตัวค่ะ อันนี้เรื่องสายสะพายคือเหมือนกันสายคู่ตัวและปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนนะคะ เวลาสะพายแล้วคือกระชับค่ะ แล้วก็ช่องสิบด้านหน้าหนึ่ง ช่องใช้งานหลักตรงกลาง สอง แล้วก็ช่องสิบด้านหลังสุดอีกเป็นช่องที่สามค่ะคุณพี่ปึ๊บหนึ่ง สอง และสาม ผ้าซับในค่ะเป็นงานผ้ากำมะหยี่เนาะสอง pocket ค่ะคุณพี่สอง pocket แล้วก็หนึ่งช่องสิบค่ะ กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะคุณพี่ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาว เจ็ดนิ้วครึ่งไปจนถึงแปดนิ้วได้นะคะแปดนิ้ว ร่มพับหนึ่งกระเป๋าตังยาวหนึ่งนะคะ โทรศัพท์มือถือคุณพี่เอาเลี่ยงไปใส่ไว้ที่ซิปด้านหน้าได้เลยซิปด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ของได้จุใจเช่นเดียวกันอ่ะคุณพี่โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังร่มพับด้านหลังใส่พวกยาดมยาอมยาหม่องนะคะ ของใช้จุกจิกเพิ่มเติมได้ ความจุจะประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่ สีพร้อมส่งนะคะ กัญญามีสามสีค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ พี่ดำค่ะ น้ำตาลค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ คือสีแทนนะคะ